Windy City never looks so clean. I got two shorts down the road from the beach. She worked two shifts, then I swing up the street. I know she knows just where to go. She been acting foreign when I'm miles away. But in the city, she gon' have an attitude change, yeah. Doesn't matter what the time is or place. She knows I know just where to go, yeah. She got options, I'm not up here often. I know cost me nothing.
โอ้ย
Hit her up and I know she wanna dance. I got
เออตรงอย่างเดียวนี่แหละโอ้เขาก็มาฮอดนี่แล้วเมื่อกี้นี่เอารถจอดเสโอ้เสียไหนโอ้เห็นเสียเขาว่าสองวันนี่
ไอ้พุ่นน่ะเอาซื้อน้ำมากินนะ
โอ้โหไหนไปไหนขี่ไปทางไหน
โอ้ยเป็นไงพุ่นน่ะ
บ่เคยมาหนีเคือแล้ว
บ่เคยมาบ่
ใส่
พูน
อ้าวไปไหนบ่
เดี๋ยวชี้ไปนั้นในก้อนไปจอดพุ่นน่ะ
เฮ้ยยางเบียนบ่
เห็นบ่
จากละไป
แรงบ่ล่ะ
เจ็บหัวเข่านี่บ่ได้เตะบอลหลายอาทิตย์แล้วอันนี้อหย่างคุมอหย่างวะ
มันยาคิดแล้ว
อุ้ยมันคือเร็วเด้อ
แซ่บ
ว่ามันก็เร็วไปเรื่อยนะอู้ขันตำเข้านี่แตกเลยเนี่ยโอ้ตัวมาแลละเหมือนแจ็คโล
บ่รู้หรอกมื้อละยี่สิบสามสิบนาทีไปเรื่อยๆบ่ได้นับฮอดสามสิบนาทีก็พอ
เขาซื้อรองเท้ามาบ่ได้ออกมาแลจักเทื่อซื้อรองเท้ารองเท้าเรียนนี่ซื้อมาโดยเฉพาะเลยบ่แลจักเทื่อเงินหลายซื้อนั่นซื้อนี่มาบ่เฮ็ดมันหยุดก็หมดไปแล้วห้าวัน
ไว้เถอะล่ะบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเด้
แป๊บเดียว
แต่ว่าไปเฮ็ดพาดอยู่หรอวะ
พลาดเหรอ
เออไปเฮ็ดไปเฮ็ดพาดไหมพาดเบ็ด
เฮ็ดโดนบ่พลาด
บ่โดน บ่ฮอดชั่วโมงหรอก คนบ่หลายคือแต่กี้ แต่ว่าคนวีมันดีจั่งหนึ่งเด้อาจารย์
เออ
มันดีหม้องใดรู้บ่
มันเขาเขาให้เขาก่อน
คนวีอะ บ่แม่นมันเรียกมื้ออั่นเฮ็ดพาสได้
โอ้โห
เออมันมันเรียกมันเรียกมื้อจองได้นะ บ่คือคนผีเด้เขาอั่น แล้ว คนผีนี่ตามคิวเดะแล้วแต่สิตกมื้อใดเดะ เที่ยเราตกกะกลางคืนจั่งซี้เนาะ ย้านนะย้านตกกลางคืนออกกะมาเมื่อยเมื่อยแล้วบัดนี้
โอ้โห
ไปเฮ็ดพาสต่อจั่งซี้นะ
มันต้องมาตามกำหนด
แล้วก็บ่ได้นอนอีกเดะบัดนี้แม่นบ่ล่ะ
บ่ได้นอนเลยเหรอ
นั่งรถ <laughs> เมื่อยนำนั่งรถนั่งรถไปกันเกือบสี่ชั่วโมงแล้ว